และใช้คู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็มาเข้าช่วงทำดอกดอกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดกนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดดอกดอกก็จะอ้วนจะสมบูรณ์การติดลูกก็จะติดง่าย
ปีที่แล้วหลังจากที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยนะครับปีก่อนกับปีนี้การติดลูกเป็นยังไงบ้างครับ
เอาต่างกันเยอะครับปีนี้น่าจะมากกว่าสองเท่าถึงสามเท่าครับ
ถ้าปีที่แล้วเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้สักกี่ลูกกันครับ
ปีที่แล้วด้วยสภาพอากาศนะครับมันติดลูกน้อยเพราะว่าปีที่แล้วคืออากาศมันร้อน
ความผันผวนทางอากาศเยอะ
มัน ใช่ใช่ใช่ปีนี้ฝนมันเยอะก็ติดง่ายกว่า
จำนวนที่เราไว้ขนาดนี้เราไว้ต้นละสักกี่ลูกกันครับ
ก็บางต้นก็เจ็ดแปดสิบครับ
นี่ถือว่าเป็นสายแบกไหมครับ
ก็ปกติได้ได้ครับ
เป็นปกติ
ได้
ปีที่แล้วเราก็ไว้ประมาณนี้
คือปีที่แล้วอ่ะไม่ออกดอกเลยพี่
อ๋อเหรอครับ
ครับด้วยสภาพอากาศมันร้อน
สภาพอากาศร้อนด้วย
ใช่
แล้วก็ปีนี้พอมาใช้
อ่า
สูตรใหม่นี่ก็ทำให้ดอกออกเยอะ
ใช่ดอกออกเยอะ
ผลออกเยอะ
ครับปีนี้ต้องแต่งดอกทิ้งสามรอบ
สามรอบเลยนะครับผิดกับปีที่แล้วเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วน้ำหนักล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
มันจะต่างกันปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วจะเป็นพื้นสามสี่ห้าปีนี้จะเป็นพื้นสองสามสี่คือเราเราไว้เยอะกว่าปีที่แล้วพื้นจะเล็กกว่าแต่ว่าทรงมันจะสวยกว่าภูจะเต็ม
สาม สามสี่ห้าคือสามสี่ห้ากิโล
ใช่เขาจะเรียกเป็นพื้นพื้นทุเรียน
เป็นเป็นพื้นทุเรียน
อ่า
แต่ปีนี้ลงมาที่สองกิโล
สองสามสี่ใช่
สี่โอ้
จึงเป็นสเปคที่ลงต้องการเลยครับ
หมายความว่ามันลงกล่องพอดี
ลงกล่องพอดีคือกล่องอ่ะมีสิบแปดกิโลเขาต้องการบรรจุให้ได้หกลูก
ครับ ก็อยู่ที่นี่เลยอยู่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับแล้วมันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกของความรู้สึกของเราต่อสามเกลอ worldplant เนี่ยนะครับ
เราฉีดใบด้วยรู้สึกว่าต้นจะไม่โทรมนะครับใบจะเขียวขนาดเราแบกลูกมาอย่างขนาดนี้ปกติถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับต้นจะโทรมมากกว่านี้แต่นี่คือยังเขียวยังโอเคอยู่ครับในการฟื้นต้นก็จะฟื้นต้นง่ายครับ
เฉพาะแปลงนี้เนี่ยให้ผลผลิตไปกี่ตันกันครับ
ปีที่แล้วได้ไม่เยอะเจ็ดสิบกว่าตัน
เจ็ดสิบกว่าตัน
ปีนี้อาจจะเกือบสองร้อยตันหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นกำลังตอนนี้กำลังนับลูกอยู่
ครับ
แต่คิดว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตันขึ้น
หนึ่งร้อยห้าสิบตันขึ้นจากเจ็ดสิบตัน
ครับคือปีที่แล้วอ่ะราคามันดีครับพี่
อ๋อ
ปีที่นี้ราคามันไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีแต่เยอะ
ใช่แต่เยอะ
ก็ถือว่าโอเค
มันก็ balance กันครับ
balance กันไปดีอะไรดีแล้วครบถ้วนแล้วเราจะต้องเพิ่มเติมอย่างไรในการบำรุงดูแลรักษาต่อไปครับเนี่ย
ก็ต้องการฟื้นต้นนะครับพี่
ครับ
เราทำมาต้นมาดีเราการฟื้นต้นมันก็ทำไม่ยากครับต้นก็ไม่โทรมมากการฟื้นต้นก็จะเร็วในการทำผลผลิตปีหน้าก็จะเร็วขึ้นเราก็จะได้ขายในต้นฤดูของภาคใต้ครับ
นี่ก็คือเป็นพลังจิตอันหนึ่งสำคัญนะครับของโกไข่ที่ได้มองเห็นว่าคู่หูมหัศจรรย์มาช่วยในการดูแลและก็เพิ่มเติมจากปีที่แล้วเจ็ดสิบตันปีนี้มาคาดการไว้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตันก็หมายความว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าหลังจากนี้เองต้นก็ยังสมบูรณ์ต่อเนื่องก็ไม่ต้องไปบำรุงเลยมากบำรุงสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ พอปีต่อไปนะครับครั้งต่อไปก็จะทำให้เรียกว่าต้นฟื้นเร็วดอกก็มาเร็วและที่สำคัญครับผลก็จะมาหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
worldplant แลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน